อุปการะพิศวาส บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่หนึ่ง บุญคุณบำเรอรัก บุญคุณ คำนี้มันติดอยู่กับตัวเมนิลามาตลอดหกปี หลังจากที่มารดาจากไปด้วยโรคร้าย ตอนนั้นหล่อนอายุเพียง สิบเจ็ด ปี ไร้ญาติขาดมิตร มีเพียงมารดาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเพียงคนเดียว ครอบครัวของบิดาไม่ให้การต้อนรับ เนื่องจากมารดาเป็นเมียน้อยเขา และหล่อนก็ไม่ใช่ลูกที่ได้รับการเชิดชูให้ออกหน้าออกตา ตลอด สิบเจ็ด ปีต้องอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัว โดนคนบ้านใหญ่รังแกสารพัด ได้แต่กล้ำกลืนฝืนทน ทำอะไรไม่ได้ เพราะมารดาหล่อนก็ผิดที่เข้าไปยุ่งกับผู้ชายที่มีภรรยาแล้ว หลังจากบิดาจากไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมนิลาและมารดาก็อยู่อย่างลำบากมากขึ้น บ้านใหญ่รังควานร้ารานไม่หยุด แม้พวกหล่อนสองคนแม่ลูกจะอยู่กันอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวอย่างมากที่สุดแล้วก็ตาม ถูกไล่ออกจากบ้านไม่พอ มารดายังมาเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย พอบ้านใหญ่ทราบว่ามารดาเป็นโรคมะเร็ง ก็ขนกันมาด่าทอ ทำร้ายร่างกายและจิตใจไม่หยุดหย่อน ตอนนั้นเด็กสิบเจ็ดอย่างหล่อนหมดสิ้นหนทาง หันไปทางไหนก็พบเพียงความว่างเปล่า และอ้างว้างที่โอบกอดไว้ เมนิลาร้องไห้ทุกวัน ยิ่งหมอบอกว่ามารดาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่เกินสองเดือน ชีวิตเด็กสาวที่ควรสดใส กลับหม่นหมองลงถนัดตา หล่อนแทบไม่ได้ไปเรียนหนังสือ เพราะต้องดูแลมารดาที่ป่วย เงินที่บิดาเคยให้ไว้ร่อยหรอลงเรื่อยๆ เมนิลาคิดจะลาออกจากโรงเรียน เพื่อหางานทำ และนำเงินมาไว้รักษามารดา แต่หล่อนยังไม่ได้ทำอย่างที่คิด เพราะมีผู้หญิงร่างสูง ใบหน้าดุ เข้ามาในชีวิตซะก่อน ปาลิกาหรือคุณปี เข้ามาในชีวิต ก่อนมารดาสิ้นใจเพียงหนึ่งอาทิตย์ เมนิลาได้ทำความรู้จักกับคนที่มารดาเรียกว่าเพื่อนเก่า ปาลิกาดูแลจัดการค่ารักษาที่ยังคงค้างกับโรงพยาบาลทั้งหมด และเปลี่ยนให้มารดาเมนิลาไปอยู่ยังห้องพิเศษที่มีพยาบาลดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แค่ปาลิกาเข้ามาในชีวิตเพียงหนึ่งวัน ก็เหมือนยกภูเขาออกจากไหล่ที่เมนิลาแบกเอาไว้ตลอดชีวิต ตลอดหนึ่งสัปดาห์ ก่อนที่มารดาจะเสีย ท่านดูมีความสุขในชีวิตมากกว่าทั้งชีวิตที่เมนิลาเคยเห็น ท่านยิ้มและหัวเราะกับปาลิกา แต่พอคนตัวสูงเห็นหล่อนก็จะหุบยิ้มแล้วตีหน้านิ่งซะอย่างนั้น วันที่แม่จะจากไป ท่านใช้แรงสุดท้ายจับมือลูกสาวและปาลิกาไว้ ฝากเมด้วยนะปี และขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อครั้งอดีต ปาลิกาแค่พยักหน้าไม่ได้พูดอะไร ส่วนเมนิลานั้นร้องไห้จวนจะขาดใจ ทันทีที่มารดาหมดลมหายใจ งานศพจัดขึ้นแบบเรียบง่าย มีเพื่อนที่โรงเรียนเมนิลามาบ้างประปราย ส่วนญาติฝั่งพ่อไม่มีใครมาสักคน คุณนายและลูกๆของบ้านใหญ่ก็ไม่มา หลังเสร็จสิ้นงานศพมารดาเมนิลาทุกอย่าง ปาลิกาก็สั่งให้เด็กสาวย้ายไปอยู่กับตนเองที่นครสวรรค์ เด็กสาวออกจากโรงเรียนกลางคัน แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสักเท่าไหร่สำหรับคนที่หัวดีอยู่แล้ว เมนิลาเข้ากับเพื่อนและโรงเรียนใหม่ได้ดี รวมถึงเข้ากับคนงานที่นี่ได้ดีด้วยเช่นกัน หลังจากเมนิลาเรียนจบมัธยมหก หญิงสาวนั้นสอบติดมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของไทย ปาลิกาจึงต้องเป็นผู้ไปรับไปส่ง จนกระทั่งเมนิลาเรียนจบปริญญาตรี จึงกลับมาช่วยทำงานที่โรงสี และนั่นมันทำให้หญิงสาวได้เรียนรู้การตอบแทนบุญคุณที่พิเศษกว่าการจงรักภักดี ในค่ำคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก ปาลิกาที่อยู่ในอาการเมาเคาะประตูรัวๆ เมนิลางัวเงียลุกขึ้นมาเปิดประตู ร่างสูงเดินกระแทกเข้ามาในห้อง คืนนี้ฉันจะนอนที่นี่ คนเพิ่งตื่นไม่เข้าใจ ห้องคุณปีเป็นอะไรคะ เดี๋ยวเมย์ไปดูให้ หล่อนคิดว่าห้องคุณปีอาจจะไฟดับ แอร์เสียหรือสกปรก จนลืมคิดไปว่าบ้านไม้สักหลังใหญ่นี้มีห้องหับอยู่ห้าหกห้อง ปาลิกาไม่จำเป็นต้องมานอนห้องของหล่อนที่คับแคบเช่นนี้ ห้องฉันปกติดี แล้ว แต่คืนนี้ฉันจะนอนที่นี่ เจ้าของห้องตัวจริงยังคงไม่เข้าใจ ทว่าพอร่างสูงก้าวเข้ามาประชิด หล่อนนั้นรับรู้ได้เองว่าคืนนี้มันจะต้องจบเช่นไร ปาลิกาเชี่ยวชาญชำนาญมาก จึงทำให้เมนิลาไม่รู้สึกเจ็บหรือหวาดกลัวอีก หล่อนล่องลอยไปกับสิ่งที่ถูกป้อน ไม่นานความสุขสมก็บังเกิดแตกพร่า พร้อมกับเสียงครางสุดรันจวน เมนิลาคิดว่าทุกอย่างจะจบแล้ว แต่ไม่เลย ปาลิกายังคงตักตวงช่วงชิมรสหวานจากหล่อนไม่หยุด และนับจากนั้นในทุกค่ำคืน หน้าที่ของหญิงสาวมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอย่าง นั่นคือการเป็นผู้หญิงบำเรอความใคร่ของปาลิกา ควันร้อนๆจากแก้วกาแฟลอยฟุ้งขึ้นกลางอากาศ มันส่งกลิ่นหอมแบบที่ปาลิกาชอบ หญิงสาวยกขึ้นจิบ พลางทอดมองไปยังร่างเล็กที่กำลังพูดคุยกับเหล่าคนงาน และชาวบ้านที่นำข้าวมาส่งที่โรงสีข้าว บัวรินทองคำ ซึ่งเป็นตราข้าวที่มีชื่อเสียงในพื้นที่นครสวรรค์และภาคกลางค่อนข้างมาก โดยราคาที่ไม่สูงมาก กอบกับคุณภาพดี ปาลิกาทำธุรกิจเกี่ยวกับข้าวครบวงจร ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ตั้งแต่หว่าน เก็บเกี่ยว สีข้าว และส่งออกจำหน่าย ที่นาในจังหวัดส่วนมากก็เป็นของเธอที่แบ่งให้ชาวบ้านเช่าทำนา ค่าเช่านั้นเก็บเป็นข้าวแทน เพราะเห็นว่าชาวบ้านเองก็ไม่ได้มีรายได้มากพอจะจ่ายเป็นเงิน ปาลิกาเป็นที่เคารพของคนในพื้นที่เป็นอย่างมาก แม้ว่าหญิงสาวจะอายุไม่มาก แต่ก็ถือว่ามีอิทธิพลอยู่พอสมควร พวกนักการเมืองบางทีก็ต้องมาพึ่งชื่อเสียงของปาลิกาในการทำคะแนนกับชาวบ้านด้วยซ้ำ ปาลิกาในวัย สามสิบแปด ที่ผ่านความยากลำบากมามาก กว่าจะประสบความสำเร็จเช่นวันนี้ได้ ในวัย สิบเจ็ด ปี บิดาและมารดาถูกโกง ชีวิตครอบครัวพังทลาย บิดาและมารดาตัดสินใจลาโลกเพราะสิ้นเนื้อประดาตัว ไม่มีแม้แต่เงินสักบาท ชีวิตรักก็บัดซบ แฟนสาวที่คบกันมาตั้งแต่มัธยมต้น ดันท้องกับผู้ชายที่มีเมียแล้ว มีหนำซ้ำยังเป็นผู้ชายที่โกงบิดาและมารดาของเธออีก เธอหันหลังให้ทุกคนที่กรุงเทพ และป้าเป็นผู้พาปาลิกากลับมายังนครสวรรค์ แบ่งนาผืนเล็กๆไว้ให้ทำกิน แต่ก็ช่างลำบากเหลือเกิน กว่าจะได้เงินสักบาท ปาลิกากัดฟันอดทนเรียนจนจบมัธยมปลายก่อน ผ่านไปสามปี ชีวิตจึงพอลืมตาอ้าปากได้ พอมีพอกิน จึงกลับไปเรียนมหาวิทยาลัย เพื่อนำความรู้มาพัฒนาธุรกิจต่อ ใช้เวลาห้าปี ได้ความรู้ที่ปาลิกาใฝ่หา สร้างผลกำไรให้เป็นอย่างดี หญิงสาวเริ่มมีเงินซื้อที่ทาง และไม่นานก็สร้างโรงสีข้าวของตัวเอง จากนั้นก็เริ่มรับข้าวจากชาวบ้านมาสี พร้อมกับตีแบรนด์ข้าวของตนเอง ส่งออกขายทั่วประเทศ แม้แรกๆจะลุ่มๆดอนๆ แต่สุดท้ายผลจากความมานะเพียรพยายามของปาลิกา ส่งผลให้ถัดมา อีกไม่กี่ปีตราข้าวบัวรินทองคำ ก็เป็นที่รู้จักไปทั่วนครสวรรค์และภูมิภาค รวมทั้งมีชื่อเสียงในต่างประเทศอีกด้วย สวัสดีค่ะพี่นนท์ เสียงใสๆเรียกให้ปาลิกาหลุดจากภวังค์เมนิลาทักทายคนคุ้นเคยอย่างผู้ชายที่คุ้นหน้ากันเป็นอย่างดีหญิงสาวยิ้มแย้มชวนคนอายุมากกว่าคุยไปตลอดทางมุมปากปาลิกาคว่ำทั้งดวงตายังหรี่เล็กยามมองสองคนนั้นยิ่งเห็นว่าคนตัวเล็กยิ้มแย้มแค่ไหนเจ้าของพื้นที่ยิ่งไม่พอใจเท่านั้นนึกคาดโทษคนอัธยาศัยดีไว้ในใจ เมนิลาเป็นผู้หญิงสวยหล่อนผิวขาวราวหยวกกล้วยใบหน้าเกลี้ยงเกลาปากนิดจมูกหน่อยแก้มปลั่งมีเลือดฝาดแดงระเรื่ออยู่ตลอดเวลาผมยาวสีน้ำตาลเข้มเงาวาวสวยงามยิ่งโตยิ่งสวยคำนี้ใช้ได้กับเมนิลาและเพราะความสวยของหล่อนนี่แหละที่ทำให้ปาลิกาเจ็บช้ำหน้าตาออกหมวยแบบคนเชื้อสายจีนทำให้หล่อนมีใบหน้าละไม้คล้ายบิดาผู้ชายที่ปาลิกาแค้นและเกลียดที่สุด ย้อนกลับไปเมื่อหกปีที่แล้วปาลิกามีธุระต้องไปทำที่กรุงเทพหญิงสาวไม่ได้มาเยือนที่แห่งนี้เลยตั้งแต่ย้ายถิ่นฐานไปปักหลักที่นครสวรรค์หลังจากทำธุระเสร็จและกำลังขับรถกลับบ้านดันมีมอเตอร์ไซค์จากไหนไม่รู้ขับมาเฉี่ยวรถเธอจนฝ่ายนั้นเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บหญิงสาวจึงพาเขามาที่โรงพยาบาลโดยด่วนระหว่างรอชำระเงินเหลือบไปเห็นใครสักคนหนึ่งที่หน้าตาคุ้นมากพอเธอเดินปลีกไปอีกทางก็ทำการเดินตามจนเข้ามาในลิฟต์ด้วยกันก็ยังเผลอสำรวจคนข้างเคียง ปาลิกาไม่รู้ตัวเลยว่าได้เดินตามเด็กสาวคนนั้นมาจนถึงห้องพักผู้ป่วยได้ยินเสียงเอตโรโวยวายด่าทอไม่หยุดแม้พยาบาลจะเข้ามาห้ามคนกลุ่มนั้นก็ไม่ยอมลดราวาศอกให้กันเลยแม้แต่น้อย ปาลิกามองความวุ่นวายนั้นอย่างคนทั่วไปไม่ได้สลักสนใจอะไรมากกำลังจะผละหนีแล้วหากสายตาไม่ไปปะทะกับร่างผอมแห้งที่นอนหายใจรวยรินอยู่บนเตียง มา อดีตแฟนสาวที่ปาลิกาจดจำได้ไม่มีวันลืมและเด็กสาวที่ยืนร้องไห้อยู่นั่นก็คงเป็นลูกสาวของหล่อนสินะหากให้เดาผู้หญิงแก่และหญิงชายอีกสองคนคงเป็นบ้านเมียหลวงและลูกๆของหล่อนเหมือนพยาบาลจะห้ามทับไม่ได้จึงเรียกพนักงานรักษาความปลอดภัยจังหวะหนึ่งที่คุณนายผมตีกระบังลมยกมือจะฟาดเด็กสาวปาลิกาเสือกตัวเข้าไปขวางจับข้อมือเหี่ยวไว้แน่นทุกคนมึนงงสับสนเพราะไม่รู้ว่าคนตัวสูงที่เข้ามายุ่งคือใคร ก็คงมีแต่คนป่วยบนเตียงที่พอเห็นผู้มาใหม่เต็มตาก็ถึงกับตกใจ สักพักพนักงานรักษาความปลอดภัยก็มาเชิญสามแม่ลูกนั่นออกจากโรงพยาบาลและติดแบล็คลิสต์ไปเลยว่าห้ามเข้ามาเหยียบที่โรงพยาบาลอีก ปี น้ำเสียงอ่อนแรงครางเรียกให้คนตัวสูงหันไปมอง ปาลิกายกมุมปากเพียงนิด นอนตรงนี้คงไม่สบายเท่าไหร่ใช่ไหม มา นอนได้ แต่คนตัวสูงส่ายหน้า แล้วจากนั้นมาลินีก็ถูกย้ายไปพักในห้องผู้ป่วยพิเศษ โดยมีเด็กสาวคอยดูแลมารดาไม่ห่าง ปาลิกามองเมนิลาที่ยืนเกรงอยู่ข้างๆ หลังจากมาลินีหลับ เด็กสาวที่พูดเจ้ยแจ้วก็เงียบลง ไม่ไปเรียนหรือไง น้ำเสียงติดเจ้าห้วน จนเมนิลาสะดุ้ง หนูกำลังจะลาออกค่ะ ทำไม เออ ต้องดูแลแม่ค่ะ ไม่ต้อง เสียงของปาลิกาทำให้เมนิลาสะดุ้งอีกครั้ง เด็กสาวก้มหน้างุด แต่เมื่อคนตรงหน้าไม่พูดต่อ จึงเหลือบมอง แต่พอปะทะกับสายตาคม ก็ต้องก้มหน้าลงอีกรอบ อย่างเจียมตัว กลับไปเรียนซะ เรื่องแม่ ฉันดูแลเอง แต่ว่า ถ้าเป็นเด็กดี ผู้ใหญ่พูดอะไรก็ควรเชื่อฟัง หรือว่าเป็นเด็กดื้อล่ะ แม่คงปวดใจแย่ที่มีลูกอย่างนี้ น้ำเสียงติเตียนนั้นทำให้เด็กดีอย่างเมนิลาได้แต่รับคำและทำตามที่คนตรงหน้าสั่งจากวันนั้นจวบจนวันนี้ ร่างสูงเดินเข้ามาที่โรงสีเพื่อตรวจดูงานในแต่ละวัน โรงสีของปาลิกาจะนำข้าวที่ได้จากการเก็บเกี่ยวมาทำความสะอาด กระเทาะ แยกแกลบ และขัดสี ก่อนจะนำมาบรรจุแยกกระสอบ ตีตราแบรนด์และส่งออกจำหน่าย โดยโรงสีจะสีข้าวกล้องและข้าวขาวเป็นหลัก ส่วนแกลบนั้นก็นำไปหมักปุ๋ยเพื่อใช้ในการเกษตรส่วนอื่นต่อไป ปาลิกาเดินเรื่อยมาจนถึงออฟฟิศหลังโรงสีที่ตั้งแยกออกไปไกลอยู่พอสมควร หัวคิ้วเรียวขมวดมุ่นเมื่อยังเห็นว่านนท์ยังยืนคุยอยู่กับเมนิลาไม่หยุด สายตาคมเขม่นมองร่างเล็ก เหมือนเจ้าหล่อนจะรู้ตัว จึงหันมามอง แต่เมื่อสบเข้ากับดวงตาคม รอยยิ้มกว้างก็หุบลงทันที นนท์เลิกคิ้วมองไปตามสายตาหล่อน พี่ปี สวัสดีครับ นนท์หรืออานนท์เอ่ยทักเจ้าของโรงสีอย่างสนิทสนม อืม เอาข้าวมาส่งสีเหรอ ถึงปากจะถามน้องชาย แต่สายตายังไม่วางจากร่างเล็กที่ยังยืนก้มหน้า ผมจะมาชวนไปลงแขกเกี่ยวข้าวครับ แม่จะลงแขกวันเสาร์นี้ อานนท์บอกจุดประสงค์ที่เขามาโรงสี อืม เดี๋ยวบอกคนอื่นๆให้ ขอบคุณครับพี่ปี ปาลิกาพยักหน้าแล้วคุยกับชายหนุ่มต่ออีกนิดหน่อยก่อนฝ่ายนั้นจะขอตัวกลับแต่ก่อนกลับก็ยังไม่วายหันไปส่งยิ้มให้เมนิลาทั้งยังสัญญาอะไรกันอีกปาลิกายืนตาขวางดุนลิ้นกวาดสายตามองคนตรงหน้าเคืองๆจะไปไหนกับไอ้นนท์ พี่นนท์ชวนไปคาเฟ่ที่เปิดใหม่ในเมืองค่ะ แล้วหล่อนก็ตกลงจะไปกับมัน เมนิลารู้ได้ทันทีเลยว่าปาลิกาไม่พอใจน้ำเสียงที่ใช้กดต่ำทั้งยังห้วน ใช่ค่ะ ไม่อนุญาตไม่ต้องไปนี่คือคำสั่ง พอสั่งเสียงเฉียบลั่นวาจาเมนิลาจะทำอะไรได้นอกจากก้มหน้ายอมรับและทำตามแบบที่เคยๆอยู่ทุกวันปาลิกาคือผู้มีพระคุณและเป็นเจ้าชีวิตของหล่อนจะขัดคำสั่งก็คงได้โดนหวดไม่ก็ไล่ตะเพิดออกจากบ้านหรือไม่ตกดึกคนร่างสูงก็จะก่อกวนด้วยความรุนแรงไม่ทนุถนอมยามที่ถูกขัดใจ เมนิลาอยู่กับปาลิกามาหลายปีแล้วย่อมรู้ว่าหากดื้อจะเจอกับอะไร เที่ยงนี้เข้าไปทำอาหารให้ฉันด้วยฉันจะทำงานที่บ้าน ได้ค่ะคุณปี หลังจากสั่งเสร็จคนหน้านิ่งก็พาตัวเองเดินจ้ำยาวๆกลับไปยังบ้านวันนี้เธอไม่มีอารมณ์ทำงานในออฟฟิศแล้วอีกอย่างเอกสารที่ต้องเซ็นหากเป็นอะไรที่เร่งด่วนก็ให้คนปั่นจักรยานหรือขับรถเครื่องมาให้ที่บ้านได้ อ้าวพี่ปีไม่อยู่ออฟฟิศเหรอคะ ผู้ซ้อนเลขาคู่ใจถามขึ้นหล่อนกำลังง่วนอยู่กับการตรวจกระสอบข้าวที่พร้อมส่งขายในจังหวัดอยู่ ไม่ล่ะว่าแต่มีงานอะไรด่วนไหมพุธ ไม่มีค่ะพี่ปีสั่งการที่บ้านได้เลย โอเคถ้ามีอะไรเร่งด่วนโทรหาพี่ได้เลยนะ รับทราบค่ะเจ้านาย พุทธซ้อนตะเบมือรับคำแข็งขันพุทธซ้อนเป็นลูกสาวของนวลซึ่งเป็นป้าของปาลิการู้จักกันมาตั้งแต่เจ้านายสาวย้ายมาอยู่ที่นครสวรรค์ใหม่ๆเรียนหนังสือและทำงานด้วยกันเรื่อยมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วอยู่ด้วยกันตั้งแต่โรงสียังเป็นแค่เพิงไว้พักยามดำนาหรือเกี่ยวข้าวเสร็จจนตอนนี้กิจการใหญ่โตอีกทั้งปาลิกาก็ยังมีอิทธิพลกว้างขวางเป็นที่นับหน้าถือตาของคนในจังหวัดอีกด้วย